สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการแจ่มเลยเพื่อนนะครับ วันนี้มาพบกับ ซูเปอร์ Honda Civic FD นะครับ คันนี้นะเป็นปี 2009 นะครับ คันนี้ เป็นปี 2010 นะครับ วันนี้เราจะแพ็คคู่ให้นะครับ วันนี้นะครับ มาดูนะครับโฉมข้างหน้านะครับ ดูโฉมข้างหน้านะครับ ดูโฉมรอบคันก่อนนะ คันนี้นะครับ คันนี้คือ Honda Civic นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ VTEC นะครับ 1.8 VTEC เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ โอ้โห เดิมๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถนะครับ ใช้งานดีมากครับ เราเปิดราคาให้เลยนะครับ คันนี้เอาไปเลยพี่ 169,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ 169,000 เท่านั้นนะผ่อนสบายๆครับ เดือนละ 4 ใบเทา นะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ พี่สอบถามมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับ จัดให้เลยนะคันนี้ 169,000 เท่านั้นแล้วมีกี่ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ ดูตรงที่แม็กนะครับนี่รอบหน้า แม็กนะครับ แม็กนะครับคันนี้นะครับ เป็นแม็ก ขอบ 17 นะครับ ยางปี 24 นะ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ยาง แม็กขอบ 17 นะครับโอ้โหหน้ายาวแบบว่าสวยมากครับคันนี้เงามากนะครับโอ้โหเนี่ยคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดูภายในดูภายนอกกันก่อนนะครับนี่มี accessory ต่างๆครับกระจกพับออโต้นะครับ ดูภายในกันนะคันนี้เป็นตัว E นะครับคันนี้นะ ดูนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เห็นไหม นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ออโต้ นะครับนี่แล้วก็มีโอ้โหระบบปรับอากาศเป็นดิจิตอลนะภายในเบาะนะครับภายใน two-tone นะครับ มีที่เก็บของโล่งมากนะครับ แล้วก็ นี่ เห็นไหมตัวที่พักข้อพักแขนเนี่ย ก็ยังไม่มีรอยแตกแน่นอนครับ เบาะหนังแท้นะครับ ดูดีแน่นอน นะครับ นี่มีแผ่นเพจโอ้โห ซีวิกนะครับคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วดูภายในด้านหลังนะ ดูภายในด้านหลังคันนี้วิสัยทัศน์เหมือนขับยานอวกาศนะครับ เห็นไหมครับคันนี้ดูดีมากนะครับคันนี้ดูดีมากแล้วดูนะครับ ภายในนะครับ ภายใน นี่ตรงนี้มีที่พักเท้าเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ขออภัยมีที่พักแขนนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ โอ้โหแล้วคันนี้ เราลดให้ขนาดนี้แล้วพี่นะครับ ไม่แพงเลยนะครับคันนี้ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ เราเน้นนะครับ เน้นคุณภาพต้องมาก่อนนะครับ เรามีประกันให้นะครับ เช็ครายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ บ้านเขียวเดี๋ยวว่ากันนะครับ ดูยางนะครับ ยางใหม่นะครับ ดูด้านหลังมาก่อนนะ นะครับคันนี้นะครับ เรียบร้อยมีเซ็นเซอร์ ตรงนี้มี ชุบโครเมียมนะตรงท่อนะครับ นี่ คันนี้โอ้โหดูทะเบียนเพิ่งออกรางวัลที่1มานะครับ แล้วก็นี่โลโก้ Honda นะ อันนี้นะครับยางไหลครบเซตเลยนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมดูนะครับภายนอกนะดูทรงแบบว่าทรงคันนี้นะสวยๆเลยนะครับ อันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำย้ำว่าทุกคันนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำด้วย นะครับคันนี้นะครับเราเปิดราคาให้นะครับ เพียง 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่นี่นะครับมั่นใจเลยพี่ของถูกและดีนะครับ พอจบคันนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูคันนี้กันต่อเลยปี 2010 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 VTEC เหมือนกัน นะครับคันนี้เครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับ แน่นอนครับรถบ้านสมชายเราจัดให้อีกแล้วครับ นี่ดูด้านหน้านะครับโอ้โหสวยนะครับ ชุดโครเมียม นะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อขอบ15นะ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ นะครับใหม่ๆเลย standard เลยนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันคันนี้นะครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวเปิดราคาเลยนะครับ เปิดราคาเลยครับคันนี้เอาไปเลย 179,000เท่านั้นนะครับตอนนี้ผ่อนสบายๆครับเดือนละ4ใบเทากว่า นะครับโอ้โหชุดลงชุดหน้านะคันนี้อย่างใหม่นะครับ ไมล์ก็น้อยนะครับไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นครับรถปี 2010 นะแล้วดูนะครับดูรอบข้างมีสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตนี่ยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินนะใหม่ๆเลยนะครับโอ้โหแม็ก standard นะมีดิสหน้าดิสหลังเหมือนกันเลยนะครับ ดูนะครับมีสเกิร์ตแบบว่า มีกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับและ accessory นะเห็นไหม นะครับบางเขาเรียกว่า คิ้วเนี่ยนะครับกันสาดนะ ครับ นี่ตรงนี้นะครับเป็น ปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะ central lock นะ นี่เห็นไหม นะครับ คือว่าโอ้โห ภายในเป็นสีเทาดำนะ ออก two-tone นะครับ clean clean นิดนึงนะครับ ดูนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะแอร์แบ็กพร้อมนะครับ วิสัยทัศน์นี่เหมือน เนี่ยขับยานอวกาศอะนะ จริงไหมเหมือนขับยานอวกาศอะดูดีๆนะครับ แล้วก็ เห็นไหมตรงเครื่องทรงเครื่องเสียงตรงนี้นะนี่ กุญแจเรามีให้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมคันนี้โอ้โห นะครับ เกียร์นะครับออโต้ CVT นะ แล้วก็โอ้ที่พักเขาเรียกว่าเบาะนะครับ หนังแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูภายในด้านหลังกันนะครับ ไม่แพงแน่นอนครับคันนี้ถูกใจไม่มีคำว่าแพง นะครับ179นี่คือว่า จัดให้เลยเขาเรียกว่าของกำนันเลยนะครับ นี่ นะครับ โอ้โหคุ้มมากนี่ใช้ได้ใช้ดีนะครับ โอ้โห แบบว่า ทุกอย่างดูดีไปหมด perfect อะพี่นะครับสำหรับคันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเปิดแบบว่า แสงว่าดีๆเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ มาดูดีแน่นอนครับ โอ้โหดูใหม่อยู่เลยนะพี่นะครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมสเกิร์ตรอบคันนะมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมนะ นี่เห็นไหม แม็กยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ครบ นะครับอุปกรณ์ครบอยู่แล้วนะครับกว้างด้วยนะครับดูดิ กว้างมากเข้าไปนอนได้เลยนะ แล้วดูดิโอ้โหชุดสเกิร์ตนะ โอ้โหครบเซ็ตนะครับข้างหลังนี้นะครับดูทรงรวมๆแล้วนะครับทรงรวมๆแล้วนะครับคันนี้ ดูดีนะครับ บอกให้ Honda Civic นะครับผมแพ็คคู่ให้แล้วนะครับคันนี้ นะครับ คันนี้169คันนี้179นะครับผ่อนสบายๆครับเดือนละ3ใบเทา โอ้โหพี่คุ้มมากกับราคา Honda Civic FD นะครับปัจจุบันนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับตอนนี้ราคาอัปเดตให้สดๆร้อนๆนะครับที่ท่านใดนะสนใจมาดูรถได้นะครับที่ รถบ้านสมชายนะครับประชาร่วมใจ 16 นะครับ มีนบุรีคูซ้ายกรุงเทพมหานครนะ10510นะครับหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดนะครับลองทักเข้ามาดูได้นะครับว่ารายละเอียดต่างๆของรถแต่ละคันนะครับคอนฟิกมาเลยนะครับสอบถามได้เลยที่ SI นะครับ558อย่าลืมนะครับอย่าลืม SI นำหน้านะครับ เข้าไปได้ LINE แอดเลยนะครับบ้านเขียวนะครับแน่นอนครับพี่แอดมินตอบเร็วมากนะครับดูแลดีนะครับแอดมินน่ารักมากนะครับพี่ลองสอบถามดูได้นะครับรถบ้านสมชายนะครับเรามีประกันให้เรามีของแถมให้นะครับของทุกเรานะครับ ที่นี่ผ่านการตรวจสอบจากรถโดนใจ แล้วก็ยูทคาร์นะครับรถ มือสองที่มีมาตรฐานนะครับ อันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับรถบ้านสมชายนะครับ เราจัดให้พี่อย่าง แจ่มๆเลยนะครับ รู้เรื่องเลยพี่นะ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพี่ๆสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเรายิงเบอร์โทรให้นะครับวันนี้สวัสดีครับ